อร่อย พร้อมเสิร์ฟถึงบ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเชฟเดียวอีกแล้วนะครับ วันนี้เชฟเดียวจะมาทำอาหารพื้นบ้านง่ายๆแต่หาทานยากครับ อ่าคือเมนู ผัดมะละกอสองสหายนะครับ อ่าผมก็จะใช้ไข่เป็ดสองฟอง แล้วก็ไข่ไก่สองฟองนะครับ ขั้นตอนต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะทำน้ำซอสสำหรับเอาไว้ ราดตอนที่เราผัดมะละกอนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปสองช้อนนะครับ ใส่ ซีอิ๊วขาว สองช้อน ใส่ซอสแม็กกี้ สองช้อน ใส่ น้ำตาลทราย ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สองช้อนสองช้อนชานะครับ แล้วเราก็ทำการ คนให้น้ำซอสของเราละลายให้เข้ากันดีนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับการผัดมะละกอนะครับ ผมก็จะทำการ ผัด แล้วนะครับเพื่อนๆใส่ กระเทียมสับลงไปนะครับ ผมก็จะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะครับ ให้มันหอมนะครับเราผัดให้หอมนะครับ เมื่อเราผัด กระเทียมเริ่มหอมแล้วเนาะ เราก็จะใส่ มะละกอครับที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปได้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้น้ำซอสที่เราได้เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผัดลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ใช้น้ำซอสผัดลงไปเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการใส่ไข่นะครับ ผมก็จะทำการเกลี่ยมะละกอที่ผัดเนี่ยไว้ ด้านข้างของกระทะก่อนนะครับ ใส่ไข่ไก่ลงไป ใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองนะครับ และตามด้วย ไข่เป็ดสองฟอง แล้วก็รอให้ไข่มันเซ็ตตัวนะครับ ไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เอา ผัดมะละกอเนี่ยคลุกเคล้า ผสมให้เข้ากับไข่นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการโรยต้น ต้นหอมนะครับ โรยต้นหอมลงไป เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ก็ตักใส่จานนะครับ เมนูนี้ทำไม่ทำไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูพื้นบ้านแต่หาทานยากครับ แล้วก็ อร่อยแล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหารด้วยนะครับ อร่อยพร้อมเสิร์ฟถึงบ้าน รบกวนเพื่อนๆช่วยกดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และพบกับเชฟเดียว Channel ได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ